สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพบกับหมวยอีกครั้งนะคะกับอาจารย์ทัศน์นะคะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของหวยรัฐบาล
ครับรัฐบาล
นะคะเป็นรัฐบาลงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ทัศน์เข้ารัฐบาล0440บนล่างเลยนะคะเรียกได้ว่าใครที่ตามอาจารย์ทัศน์อยู่เนี่ยก็ได้ทั้งบนและล่างเด้งไปเลยนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ใช่ถ้าซื้อกลับด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือแหมส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อกลับบนล่างนะอาจารย์ทัศน์
บางคนซื้อไม่กลับตับแตกไง
เนาะ <laughs> อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าเราให้เลขน้อยมากนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเมื่ออาทิตย์ก่อนเนอะเมื่อต้นปีส่วนวันนี้หมวยก็เชิญอาจารย์ทัศน์มาอีกนะคะแล้วก็มาให้
ครับ ครับ ครับ
ดาวเด่นเลขเด่นอาจารย์ทัศน์จับคู่มาให้ด้วยมี 3ตัวให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็น้อยกว่าเดิมอีก
น้อยกว่าเดิมอีกนะคะวันนี้วันที่16พฤศจิกาค่ะอาจารย์ทัศน์มีเลข
ครับ ครับ ครับ
เด่นตัวไหนบ้างคะนี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเลขเด่นของอาจารย์ทัศน์ค่ะวันนี้ขอให้ทุกคนเฮงปังนะคะมี3ตัวด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ทัศน์เนาะอันนี้ก็หาจากดาวจันทร์จากดาวจรวันนั้นถูกไหมคะอยู่แล้วนะคะตามวันนั้นเลยนะคะ
ตามนี้เลยครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
จริงๆเลขตรงนี้ก็สามารถใช้ในวันด้วย
ใช่ครับ
นะคะใช้ได้ทั้งวันได้ด้วยนะคะ
เป็นเลขเด่นเลขดีนะครับในวันนั้นๆนะครับ
ค่ะ เอาไปดูหุ้นดูอะไรได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ
ก็รวมๆเลยครับ รวมๆ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้อาจารย์ทัศน์จะมีสอนเดือนธันวา
ครับ ประมาณธันวาครับ
เป็นโหราศาสตร์ไทยใช่ไหมคะเป็นเบื้องต้นโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะ
เบื้องต้นครับ ครับ
ก็มีสอนตั้งแต่ต้นเลยที่ใครยังไม่เป็นเลยก็เข้ามาเรียนได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์ทัศน์ระยะเวลาเรียนประมาณเท่าไหร่อะคะ
ได้ครับ ก็ประมาณ3เดือน
ประมาณ3เดือนนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยว หมวยให้แอดมินฝากเบอร์ไว้ข้างล่างนะคะแล้ว
ครับ 0923132723 ครับ
ค่ะ
เลขสถาบันนะครับ ก็
ค่ะเข้ามาถามได้เลย
โทรมา ใช่สอบถามจันยาครับ
ก็จะมี คลาสวันไหนบ้างแต่อันนี้ยังไม่ได้ระบุวันใช่ไหมคะอาจารย์ทัศน์
ครับ ยังครับประมาณเดือนธันวาครับ เห็นอาจารย์ยาท่านบอกตรงนั้นนะ
ประมาณธันวา ค่ะตอนนี้ก็ดูเพราะว่าหลายๆห้องมันจะเต็มเนาะก็ดูห้องที่มันว่างวันไหน
ครับ ครับ คือตอนนี้เรามีวิชาสอนเยอะ และอาจารย์มาสอนกันเยอะ ลูกศิษย์ลูกหามาเยอะนะครับ
มันจะแน่นนิดนึงค่ะ
แล้วก็เลยต้องเคลียร์เป็นคอร์สไปนะครับ
ใช่ทีนี้ถ้าใครสนใจหรือว่างวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงกันวันไหนก็สอบถามได้นะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะแน่น ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยว เวลาอันใกล้นี้เราจะมีสอนออนไลน์ด้วยนะคะตอนนี้กำลังเตรียมการกันอยู่ถ้าใครสนใจอยากเรียนวิชาไหนออนไลน์เลข7ตัว
ครับ คอมเมนต์มา
หรือว่า หรือแบบว่าเป็นโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเราจะอัดคลิปอาจารย์ทัศน์เนาะแล้วก็สอนเบื้องต้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ให้ทุกคน แอดเข้ามาพูดคุยกันได้หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ
ใช่ คือถ้าแบบไม่สะดวกจะมาก็อยากจะแบบเรียนทางออนไลน์ก็คือ
ค่ะ
ให้โทรมาบอกไว้นะครับ ว่าอยากเรียนวิชาอะไรเรียนกับอาจารย์อะไร
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำไปให้นะครับ ว่าจะให้เปิดคอร์สเรียนทางออนไลน์
ได้ค่ะ ให้แบบเดี๋ยวคอร์สกันนะคะส่วนในกลุ่มนะคะหมวยให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะอาจารย์ทัศน์มีให้
ครับ ครับ
ฮานอยในแต่ละวันด้วยนะคะตัวเลขน้อยด้วย
ครับผมให้ช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
ค่ะก็เรียกได้ว่าแบบคัดเลขกันทันแน่นอนนะคะแล้วก็เข้าเกือบทุกวันเลยนะคะ
นะครับเป็น ครับผม ครับ
แล้วก็จะมีตัวเลขน้อย
ครับก็จะน้อยลงเรื่อยๆครับ
นะคะน้อยมาก น้อยลงเรื่อยๆพยายามน้อยลงเรื่อยๆ
จะพยายามทำให้น้อยลงนะครับ
ค่ะแล้วก็ให้เข้าทุกวันนะคะใครที่ติดตามจันทัศน์อยู่หรืออยากจะพูดคุยกับจันทัศน์ก็เดี๋ยวกดลิงก์ด้านล่างนะคะที่ให้แอดมินวางไว้ให้นะคะเข้ามาพูดคุยกันได้หรืออยากได้เลขทุกวันก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะให้เป็นแนวทางกับทุกคนได้เฮงปังกันเนาะค่ะอาจารย์ทัศน์เนาะวันนี้ยังไงฝาก
ครับ ครับผม ครับ
รัฐบาลแม่
ครับตามนี้ครับ
ตามนี้เลยแคปไว้เลยนะคะแคปไว้เลยนะคะเฮงปังทุกคนค่ะวันนี้หมวยกับอาจารย์ทัศน์ลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอาจารย์ทัศน์เนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ